สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้ค่ายครืนหมานเอา สินค้ามารีวิวนะครับก่อนส่ง ก็มีทั้งหุ่นนกอีลุ้มนะครับ นกกวักยาง เป็นงาน ยางนะครับ ทั้ง ตัวเลยนะครับ งานยางทั้งตัว แล้วก็มีคืนไก่ป่านะครับ คืนไก่ป่าแล้วก็คืนนกอีลุ้ม นกกวัก ทั้งแบบหลักแล้วก็แบบแขวนนะครับ มีลำโพงแล้วก็เมมเสียงนะครับ สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อแยกนะครับ หรือชุดพร้อมต่อทางค่ายก็มีบริการนะครับ ลูกค้า
หม่องไทยเอาของกิน
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์กับ ID Line ไว้ให้นะครับ สนใจแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ คืนงานคืนไก่ป่านะครับ วันนี้ก็มีส่งด้วยกันอยู่ 5 ชุดนะครับ แล้วก็ของอีลุ้มชุดหนึ่ง กับคืนแขวนนะครับของนกกวัก งานไก่ก็เป็น ชุด 15 หลักนะครับ ดักทางแล้วก็เป็น 31 หลักอีก 2 ชุดครับ ชุด 15 หลักนะครับ มาดูรายละเอียดของงานครับ ต่อไปด้วยสาย PE นะครับ ปั่น 2 เส้น PE ปั่น 2 เส้นนะครับ สายเมนเป็นเชือกหนังถักนะครับ 1 มิล หลักเป็นหลักสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิม ขนาดของบ่วงก็อยู่ที่ 4.5 นิ้วครับ ชุด 31 หลักก็เหมือนกันครับ งานเหมือนกัน ทางค่ายต่อไปแบบไม่มีล็อกนะครับ ไม่มีล็อกนะครับ N เป็น N เบอร์ 80 N เบอร์ 80 นะครับ สีน้ำตาล ส่วนงานของนกอีลุ้มก็เป็นสีเขียวนะครับ พางกับ ต้นหญ้านะครับ กับคันนา สีเขียว N ที่ใช้ของนกอีลุ้มก็ N เบอร์ 70 นะครับ บ่วงก็ 4.5 เหมือนกัน นะสวยๆนะครับ สายเมนก็เชือกหนังนะครับ เหมือนกันสีเขียว ของคืนแขวนก็เป็น ทางค่ายจะทำอยู่2แบบนะครับ33บ่วงแล้วก็43บ่วงนะครับ แบบหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้ ชุดหนึ่งก็แถม กระดิ่งให้รังเก็บให้แล้วก็เอ็นเปลี่ยนให้นะครับทั้งชุด สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นกยางงานยางนะครับของนกอีลุ้ม ฐานนะครับ ฐานเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เหมือนนกจริงนะครับทนทานแล้วก็เบาครับ งานนกอีลุ้ม นกกวักนะครับ ลำโพงเมมเสียงก็มีนะครับ เสียงทางค่ายผมจะลงให้อยู่ ประมาณ 6-7 เสียงนะครับถ้าเป็นของนกอีลุ้ม ของนกกวักก็เหมือนกันครับ เสียงละ1ชั่วโมงนะครับเสียงละ1ชั่วโมงความยาว1ชั่วโมง ลำโพงก็เป็นลายพรางทหารนะครับขนาดกลาง สวยๆนะครับ แบตทน สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่สำคัญก็รับชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ